ด้วยความมุ่งมั่น ด้วยใจที่เข้มแข็ง น้องณรงค์ฤทธิ์เกิดตึง อายุ 20 ปี หรือน้องบอย พิการทางร่างกายมาตั้งแต่เกิด คือขาไม่เท่ากัน แต่ความพิการก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อน้องบอย ในการศึกษาความรู้ให้ตัวเอง ปัจจุบันน้องบอยจบการศึกษา ปวส แผนกอิเล็กทรอนิกส์ สาขาระบบโทรคมนาคม ความตั้งใจของน้องมีความต้องการให้จบถึงขั้นปริญญาตรี เพื่อไม่ให้ตัวเองเป็นภาระแก่พ่อแม่
ผู้ปกครองเด็กโดยปกติจะคิดว่าลูกเขามีความพิการให้เรียนแค่ถึงป.6 ก็พอแต่ตรงนี้น้องบอยไม่ใช่น้องเขาเองเขาต้องการที่จะศึกษาไปให้สูงสุดเท่าที่เขาจะทำได้
ผมคิดว่าถ้าผมได้ศึกษา ผมก็จะทำให้ดีกว่าคนที่ ดีกว่าผม
น้องบอยเป็นเด็กขยันช่วยงานแม่ทุกอย่าง ไม่ว่าจะช่วยดูแลสวนพริก หรือช่วยเด็ดหัวหอม ยามว่างก็จะช่วยชาวบ้านซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้า บริการฟรี แล้วแต่ใครจะให้ ถือว่าเป็นการฝึกฝีมือและช่วยชาวบ้านอีกทางหนึ่ง
ทุกวันนี้แกมาบ้านนะครับแกก็ทำงานของแกอย่างกับ ซ่อมเครื่องเสียงเครื่องอะไรไม่ว่าจะของหมู่บ้านของวัดของอะไรพังเขายกมาแกไม่เคยคิดตังค์แล้วแต่เขาจะให้
ฐานะทางบ้านของน้องบอยค่อนข้างยากจน แต่มีตัวอย่างที่ดี คือพ่อแม่เป็นคนขยันทำมาหากิน เพื่อเก็บเงินไว้ให้ลูกๆได้เรียนหนังสือสูงๆ เพื่อให้ลูกแต่ละคนมีอนาคตที่ดี
การศึกษาเนี่ยเขาจะช่วยตัวเขาสูงขึ้น เขาจะมีความคิด ความรู้แล้วก็ช่วยเหลือสังคม เขาจะไม่เป็นภาระสังคม
น้องบอยถึงแม้เกิดมาพิการก็ไม่เคยเอามาเป็นปมด้อย กลับเอาความพิการนี้เป็นพลังในการมุ่งมั่น ศึกษาหาความรู้ เพราะหลักชัยของน้องบอย คือการเรียนจบปริญญาตรี นี่คือรางวัลชีวิตที่ผู้พิการก็สามารถทำได้
ท่านผู้ใจบุญนะคะที่มีความประสงค์นะคะที่จะสนับสนุนในเรื่องของทุนการศึกษาก็ยินดีที่จะเป็นหน่วยงานที่จะรับประสานงานให้ตามเจตนารมณ์ของทุนการศึกษาหรือทุนที่ท่านให้มานะคะ
บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบทุนสนับสนุนจำนวน 10,000 บาท พร้อมกับผู้บริหาร ร่วมบริจาค 5,000 บาท และผู้มีจิตศรัทธา ร่วมมอบอีก 3,000 บาท เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องบอยผู้พิการแต่หัวใจไม่พิการต่อไป ย